เพิ่งจะเข้าวงการได้ไม่นานนะคะ ก็ทำผลงานไว้อย่างน่าประทับใจเลยค่ะสำหรับเทอร์โบ เจ้าของเสียงร้องมีเสน่ห์เพลงจำเลยรัก กับคุณกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ค่ะ ที่ตอนนี้ยอดวิวนะคะพุ่งไปกว่า เก้าสิบเก้า ล้านวิวแล้ว เจ้าตัวเผยค่ะว่าเกินคาดมากๆ ไม่คิดว่ายอดวิวเนี่ยจะพุ่งสูงขนาดนี้ ล่าสุดก็มีผลงานเพลงนะคะ ที่ทำร่วมกับนักร้องสาวอย่างแพรวา ณิชาภัทรด้วยค่ะ
มีเพลงจำเลยรักที่ไปร่วมงานกับพี่กอล์ฟครับพี่ ส่วนเพลงล่าสุดของผมจะเป็นเพลงน้ำลายกับพี่แพรวา
อืม
ณิชาภัทรครับ
อืมอืมเริ่มได้ร่วมงานกับแบบว่าตัวใหญ่ๆทางนั้นเลยความตื่นเต้นความกดดันมันมีมากน้อยแค่ไหนยังไง
ใช่ ก็จริงๆตอนตอนแรกอะกดดัน แต่พอไปเจอพี่ๆเขาแบบพี่ๆเขาเป็นกันเองมาก <laughs> ใช่ใช่มันจะยากตรงผมนี่แหละว่าผมแบบเขินที่ผมคิดไว้คือเวลาผมทำเพลงผมปล่อยไปแบบมีคนฟังชอบนี่ผมดีใจที่สุด ผมมีความสุขที่สุดแล้วครับ คือไม่ได้ว่าเอ่อวางเป้าหมายไว้ครับพี่ครับ
อา อืมแล้วยิ่งผลงานเพลงต่อๆไปเราต้องทำการบ้านเราต้องฝึกการร้องการอะไรยังไงเพิ่มอีกเติมอีกไหมกับ
อืม ก็ของผมพี่เขาเขาจะให้ไปแบบอ่าไปเรียนร้องเพลงเพิ่มแล้วก็การแสดงใช่การแสดงขึ้นนิดหน่อยให้มันแบบไม่เกร็ง
ตัวเทอร์โบ เออ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ